สวัสดีค่ะทุกคนที่เล่าสู่Sasi earth channel ค่ะตอนนี้นะคะ ก็อยู่บนโต๊ะ Uno เดียวกับพี่เอิร์ธพี่นัทและน้องปันปันนะคะ กฎกติกาเกม Uno ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับไพ่ตามจำนวนที่กำหนด จะมีสีและเลขคละกัน สีประกอบด้วย สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน เลขจะมีตั้งแต่ 0 ถึง 9 ไพ่พิเศษ Reverse +2 +4 Skip Y +2 และ +4 เป็นไพ่ที่สามารถจั่วการ์ดจากกองการ์ดไปให้อีกฝ่ายได้ตามจำนวน 2 และ 4 และสามารถเปลี่ยนสีที่จะเล่นได้ด้วย Y การ์ดเปลี่ยนสี สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นสีใดก็ได้ เพื่อจะลงต่อไปได้อย่างราบรื่น Skip ข้าม เป็นการ์ดที่ทำให้ผู้เล่นที่อยู่ถัดจากเราไม่ได้เล่นใน turn นั้น Reverse เป็นการเปลี่ยนทิศทางการเล่นของการลงการ์ด แต่ถ้าเล่นกันแบบ 1-1 ก็สามารถเป็นการข้าม turn อีกฝ่ายได้ด้วย เมื่อผู้เล่นเหลือไพ่1ใบจะต้องพูดว่า Uno ถ้าไม่พูดจะได้ไพ่เพิ่ม 3-5 ใบตามกฎกติกา และเกมจะจบก็ต่อเมื่อ มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่เหลือไพ่ในมือเลย จะถือว่าผู้เล่นที่ไม่เหลือไพ่ในมือเลย เป็นผู้ชนะ และจะจบเกมในทันที กฎพิเศษกฎสลับไพ่กฎนี้เป็นกฎที่ลงไพ่เลข 7 ก็จะสามารถเลือกสลับไพ่กับผู้เล่นคนอื่นได้ กฎ Stack เป็นกฎที่สามารถใช้การ์ดบวกทับกันได้ เมื่อไปถึงคนที่ไม่มีการ์ดหรือไม่ลงการ์ดบวกต่อ คนนั้นจะได้รับไพ่ตามจำนวนบวกไป ทุกคนคะ อันนี้เป็นรอบพิเศษที่พี่จะทำให้ดูนะ ก็คือเป็นการ1-1นะคะ อันนี้พี่ได้เพิ่มกฎมาพิเศษ แต่พี่ไม่บอกว่ากฎคืออะไรนะ เริ่มจากพี่ก็ลงอันนี้ไปก่อนเลย อันนี้เปลี่ยนเป็นสีนี้ มันวนไป turn น้องอีกแล้ว Play Reverse กลับมาที่ฉัน แล้วก็ Play เอาคืนน้อง น้องเปลี่ยนสีสิลูก หนูเปลี่ยนหน่อย หนูไม่เปลี่ยน เจ๊ล็อกไม่ได้ เป็นการ1-1ที่สุดยอดมากว่าพี่ลงไม่ได้เพราะพี่ไม่มีสีเขียวค่ะทุกคน
ชิปไก่แล้วนะไม่มีสีแดงอุตส่าห์เอาให้เปลี่ยนสีไปยัดใส่หน้าเขาเลยนะ
ตอนนี้ปันปันกับพี่กำลังปะทะกันอยู่เลยคีบไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บให้ไปนี้ไว้ก่อน น้องโดนจั่วไป เอ้าแล้วฉันโดนอีกเหรอ
อืม น่าจะใช้พี่ดีไหมเนี่ย
เอาเป็น challenge ฉันโดนมาน้อง 11 ใบกับ10 ใบ โอ้ยน้อง9แล้ว เอานี้ เอาไปกิน
สีแดงใช้ไปหมดแล้วอ่ะ
เอาไปกิน Play อันนี้แหละ ต้องโยนอาหารให้ปลาคาร์ฟบ้าง
ชิบไก่แล้วเขาเปลี่ยนสีตามเขาต้องการ นี่น่าจะแพ้ไหมเนี่ย
ที่ยังได้อยู่นะ
ไม่มีไพ่ที่ใช้ได้แล้ว
นี่แน่ มาใครจะหมดก่อนต้องดูงี้
เอาน่าแพ้แน่ๆเลยฉากนี้
เอาเป็นสีน้ำเงินแทน มีด้วยมีด้วย มีด้วยใช่ไหมมาเจอใครจะหมดสีน้ำเงินก่อนหรือคุณจะเปลี่ยนสีก่อน มา
เชิญนัดแพ้แล้ว
เยี่ยมรอตาต่อไปนั้นนัดคิดว่าใครจะชนะ
ขอไปดู นัดว่าพี่เอิร์ธไม่งั้นกันน้อง
พี่ว่าพี่แพ้สูงแน่เลยเพราะน้องรู้ว่า
โอ้ใช่ใช่เพราะน้องเปลี่ยนสีปุ๊บมันจะมีโอกาส
นี่ไงน้องรู้ทันแผนพี่ เรียบร้อยพี่ได้ใกล้ไพ่เพิ่มอีก
พี่เอิร์ธน้องเขาใช้สีอะไร
น้องเขาเลือกสีเหลืองเพราะน้องรู้ว่าพี่ไม่มีสีเหลืองรู้งี้พี่น่าจะเลือกสีเหลืองให้น้องคิดว่าพี่ไม่มีสีเขียว คีบไว้ คีบปิดเลย
โอ้ย
สคริปต์แล้วก็โดนตัวเอง
<laughs>
นี่ไพ่อะต้องรอจั่วอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ เนี่ยแหละมันข้อเสียของคนการเล่นสองคนมันปะทะ1-1อะ
คือเขา
น้องน่าจะมีไพ่สวยแล้ว เพ
เนาะ
ลย์ไม่ลงแฮะ เปลี่ยนสีหน่อยขอร้อง <gasps> Thank you and you
ยู เอาเลขเจ็ดเอาเลขเจ็ด
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องลงทับไง เอ้ย Uno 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 win ขอให้ข้ามขอให้ข้ามอย่าลงทับนั่นแหละดีมาก อ้า โดนบวก4
น้องเตรียมตัวไว้อยู่แล้วนี่เอง
ขอ challenge นะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาสีน้ำเงินก่อน
<laughs> ไม่ต้องบอกฉันรู้อยู่แล้วเอาไป
น้องเตรียมตัวแพ้ได้เลยจ้า
Play wine
สีแดง
ต้องลองเชิงไหม
ไม่แนะนำยา
งั้นลองแดงไปเลย เขาน่าจะมีนะดูทรง
เฮ้ยเขามีหมดเลยนี่หว่าเฮ้ย
ลองเชิง โดนแน่เลยวะ
แต่
วิ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเปลี่ยนสีดีนะมี
เออดี
เร็วเร็วเปลี่ยน วัด พี่แพ้ไพ่น้องหมดก่อนพี่รอบนี้เราต้องชนะเมธให้ได้น่าจะต้องโจมตีใส่เมธแทนพี่ด้วยนะ
เชื่อเขาเลย
ถ้าพี่โจมตีไม่ได้บอกก่อน เเกล้งเพื่อนทุกคนเเกล้งเพื่อนเเกล้งเพื่อน ถ้าเมธดูคลิปนี้อยู่ก็ขออภัยด้วยนะคะคุณเมธ
คุณเมธครับ
อ่ะมานัดมีเปล่า
พี่เอิร์ธให้ตายเถอะ เขาบวกให้ใครอ่ะ
นัด
ฮะ แล้วมีบวกให้เอาให้
นัดลงเดี๋ยวนี้ถ้านัดมีบวก เร็วโจมตีใส่เมธเร็วนะ ทุกคนดูดิ
มัน17ใบ โอ้พี่เอิร์ธ
สงสารเขาอะถ้านัดมีบวกอีกก็คือแบบสงสารอะ
ไม่มีบวกแต่มีเปลี่ยนสีครับ
เปลี่ยนไปเลยตามใจนะเขามีทุกสีแล้วแหละดูจาก17ใบของเมธอะนะ
เออใช่ yes เลย โอ้คือเขาอาจจะมีมหากาพย์อันตรายโคตรๆอยู่ในมืออยู่ก็ได้
แล้วเราอาจจะโดนโจมตีไปด้วยก็เป็นได้นะคะ โอเค reverse มาที่พอดีขอบคุณนัดพี่จะแกล้งเมธ
เฮ้ยแกล้งเมธหรือแกล้ง
ถ้าเมธมีทบก็คือนัดเรียบร้อยแต่ถ้าเมธไม่มี
นัดเหรอ
นัดต้องลองเลยงั้นนัดได้
พี่เอิร์ธเขาเอาตามความจริงนะนัดมีดีแล้วทำไมถึงมาต้องทำร้ายนัดด้วยเนี่ย
นัดโจมตีเขาเลยตอนเนี้ย
เอาไปบวก2อีกรอบอ่ะ
ถ้าพี่โดนก็ไม่เป็นไรพี่โอเคเสมอถ้า ขอบคุณค่ะ
อ่ะ5ใบอ่ะตอนนี้มีอยู่ในมือ
อ่ะตอนนี้พี่ยอมตามน้ำไปก่อนที่พี่จะจัดการเอง
อ่ะนัดตามน้ำไปด้วยเนี่ย
ถ้าเมฆไม่ตามน้ำนะเมฆจะโดน reverse ด้วย
นัดมี reverse อยู่ในมือ2 ใบ
พี่ก็มี reverse แต่
อ่ะขอยัดใส่นะ
นัดรู้ไหมพี่จะทำเฮ้ยนัดคิดว่าเมฆจะมีบวก4ปะวะ
มันมีอยู่แล้ว
เฮ้ยถ้ามีพี่ไม่ก็
มีไม่มีหรอกไม่มี
มาลองเสียงสักตั้งหนึ่ง
อ้าวไม่ม
ไม่มี งั้นก็สวยสิครับ
17ใบ
นัดเมฆมีเท่าไหร่18
<laughs> คือเขาอ่ะไม่มีทางรอดอ่ะ
เมฆเราขอ เมฆเราขอโทษนะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเรากับนัดร่วมมือกันอย่าเหยียดแต่เราก็ไม่รู้ให้นัดนะก็ไม่รู้ให้เรานะ โอเคตาพี่ใช่ไหม นัดรู้ไหมเรากำลังรวบฆาตกรมเมธแต่ถ้าเมธมีคือนัดโดน คือมันเป็นชะตากรรมที่น่ากลัวมาก
คือเขาคุณเมธเขาไม่มีแน่ๆ
No, God! No, God, please, no!
เฮ้ย19ใบสถิติจะครบ20แล้วนะจะครบ20
อ่ะแล้วขอรี
โอเค reverse
โอเค reverse ไปแล้ว
โอ้ชัดเจนเมธตั้งใจโจมตีพี่โดยเฉพาะที่เมธไม่บวกเพราะเมธจะโจมตีพี่ไม่ใช่โจมตีนัด งั้นพี่โลโบตินะ
ยัด น่าจะ reverse ผ่านเขา มันจะโดนเขาใช่ไหม
ยัดเลยตามใจเหอะ reverse ต่อเปล่า
ต่อเลย
นัดแล้วพี่ต้องชนะ พี่ต้องชนะเพราะว่าไม่งั้น เมธแพ้แล้วเมธแพ้แล้วทุกคนพี่ดีใจที่พี่ชนะแต่พี่ดีใจที่เมธแพ้
เป็นไงนั้น reverse ถูกวิธีไหม
ถูกมาก แปะมือ เมธแพ้แล้วทุกคนก็พูดได้ว่าพี่ไม่รู้พี่เอากดอะไรมาบ้างเมื่อกี้พี่สุ่มกดไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาบ้างนะแต่รู้ว่าครบ4
เอาเหรอ อ้าวเฮ้ย ยัดใส่นั่นอีกโอ้ย
แลกไพ่ค่ะ <laughs> อุ๊บ
พี่เอิร์ธในมือไพ่ของนัทอ่ะมันมีไพ่อันตรายอยู่2ใบพี่เอิร์ธน่าจะรู้ตัวดี
ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนส่งไพ่ไปให้
แล้วในมือพี่เอิร์ธมีไพ่อะไรพี่เอิร์ธรู้ตัวไหม หาหัวมึงเลย โคตรเยอะ
รู้ทริคใช่ไหมตอนนี้นางมี17ใบพอกับเมธเลยนะ
พี่เอิร์ธดูในมือนะก่อนไหม
พี่เห็นแล้วไม่ต้องบอกในชีวิตจริงไม่รู้จะถือยังไงเลยนะ12ใบอะ คงต้องเปิดให้เห็นกันเลยอะ
มีรีเวสเลยว่ะเฮ้ย เอาเลยเชิญ
โอ๊ยกดไม่ได้
รีบๆ
ได้แล้ว โอ๊ยเปลี่ยนสีสักทีเนาะน้ำตาจะไหล
แล้วอย่าใส่หน้านะด้วยนะ ปัญหา ไม่มีเลยใช่ไหม
จะมีได้ยังไง อ้าว อะไรครับเนี่ย จบสักที
จบคลิปเลย
จบสักที
จบคลิปเลยจบคลิปเลย
โอ้ย งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบอยากให้ stream เกมนี้อยากให้ stream แบบนี้แล้วทุกคนเข้ามาแข่งกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็รักนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย